สสารปกติที่เราสามารถมองเห็นได้ในเอกภพนี้ ก็ล้วนประกอบขึ้นมาจากธาตุต่างๆในตารางธาตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์ต่างๆ ดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ทั้งหมด และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถมองเห็นได้ในโลกนี้ หรือในจักรวาลนี้ ก็ล้วนเกิดจากธาตุต่างๆมารวมตัวกันด้วยพันธะเคมีทั้งสิ้น อย่างน้ำก็ประกอบมาจากไฮโดรเจนสองตัวกับออกซิเจนหนึ่งตัวครับ รวมถึงสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่เว้นแม้แต่ตัวเรานะครับ ก็ประกอบมาจากธาตุเหล่านี้ทั้งสิ้น ไม่ต่างจากน้ำหินดินทรายเลย พวกเราใช้ธาตุในตารางธาตุเหมือนกันครับ ซึ่งร่างกายของเราก็ประกอบมาจากคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ไนโตรเจน แคลเซียม ฟอสฟอรัส และธาตุอื่นๆอีกนิดหน่อยครับ เราสามารถพูดได้ว่าธาตุในตารางธาตุก็คือ จิ๊กซอว์ที่เอามาประกอบเป็นสสารที่เรามองเห็นได้ในเอกภพนี่แหละครับ แล้วธาตุคืออะไรล่ะ ถ้าในตำราม.ปลายก็จะบอกว่าธาตุก็คือสารบริสุทธิ์ที่ประกอบมาจากนิวเคลียสที่มีโปรตอนและนิวตรอนประกอบเข้าด้วยกัน แล้วก็มีอิเล็กตรอนโคจรอยู่รอบๆ หรือก็คืออะตอมนั่นแหละครับ และจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสเนี่ยก็จะทำให้เกิดธาตุต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าโปรตอนจำนวนไม่เท่ากัน ก็จะกลายเป็นธาตุคนละชนิดกัน อย่างเช่น โปรตอนหนึ่งตัวก็จะเป็นไฮโดรเจน โปรตอนสองตัวก็จะเป็นฮีเลียม แต่ถ้าโปรตอนสามตัวก็จะกลายเป็นลิเธียม อะไรแบบนี้นั่นแหละครับ แล้วเราก็เรียงธาตุต่างๆในตารางธาตุตามจำนวนโปรตอนแบบนี้ครับ ซึ่งในปัจจุบันเราก็มีธาตุที่หนักที่สุดเลยก็คือโอกาเนสซอนที่มีโปรตอนมากถึงหนึ่งร้อยสิบแปดตัว คำว่าธาตุหนักในที่นี้หมายถึงธาตุที่มีจำนวนโปรตอนเยอะกว่านะครับ แต่ถ้าในนิวเคลียสมีจำนวนโปรตอนเท่ากัน แต่มีจำนวนนิวตรอนไม่เท่ากันเนี่ย ก็จะกลายเป็นไอโซโทปของธาตุนั้นๆนะครับ อย่างเช่นไฮโดรเจนนะครับ ไฮโดรเจนจะมีโปรตอนแค่หนึ่งตัว โดยปกติแล้วไฮโดรเจนจะไม่มีนิวตรอนครับ แต่ถ้ามีนิวตรอนหนึ่งตัวจะเรียกว่าดิวทีเรียม แต่ถ้ามีนิวตรอนสองตัวก็จะเรียกว่าทริเทียมครับ ซึ่งทั้งดิวทีเรียมและทริเทียมก็คือไอโซโทปของไฮโดรเจนนั่นแหละครับ แต่ในคลิปนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องไอโซโทป ผมจะขอพูดถึงเฉพาะจำนวนของโปรตอนก็แล้วกันนะครับ ให้รู้แค่ว่าถ้าจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสไม่เท่ากัน ก็หมายถึงธาตุคนละชนิดกันนะครับ และถ้าโปรตอนมากขึ้น ผมก็จะเรียกว่าธาตุที่หนักขึ้นนะครับ แล้วภาพแบบจำลองอะตอมที่ผมเอามาพูดเนี่ยก็ขอเป็นภาพแบบจำลองอะตอมในสมัยม.ปลายนะครับ ถ้าเราได้เรียนมหาลัยเราก็จะเห็นว่าตอนนี้แบบจำลองอะตอมก็จะเป็นแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกครับ ที่อิเล็กตรอนมันจะมีสภาพเหมือนกลุ่มหมอกล้อมรอบนิวเคลียสครับ ผมว่าในคลิปนี้เราใช้แบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดหรือของบอร์เนี่ยก็น่าจะเพียงพอเข้าใจได้เลยครับ ผมเคยได้ยินนักวิทยาศาสตร์พูดในรายการเสวนาในต่างประเทศนะครับ เขาได้บอกว่า ตอนนี้เราได้รู้จักธาตุทั้งหมดที่เป็นไปได้ในจักรวาลนี้แล้วนะครับ เรามีธาตุที่มีโปรตอนตั้งแต่ หนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยสิบแปด ครบแล้ว และด้วยองค์ความรู้ในตอนนี้ก็ยังเป็นไปไม่ได้ที่จะมีธาตุที่มีโปรตอนเยอะกว่านี้ครับ เพราะว่ายิ่งโปรตอนเยอะเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งไม่เสถียร เท่าที่เรารู้ตอนนี้ก็คือ โปรตอนที่เยอะกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด เนี่ย มาไร้เสถียรภาพมากจนเรายังไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ครับ และคิดว่าไม่น่าจะมีปรากฏการณ์ไหนในธรรมชาติที่จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นได้ครับ คงต้องพึ่งพาเทคโนโลยีของมนุษย์แล้วล่ะ ถ้าอยากจะสร้างธาตุที่หนักกว่านี้ครับ จริงๆแล้วโอกาเนสซอนเนี่ยก็ไม่ใช่ธาตุที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะครับ มันมีจำนวนโปรตอนเยอะเกินไปจนไม่สามารถเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ธรรมชาติได้ แต่ที่เรารู้ว่ามันมีเพราะว่าเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ครับ และสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้เลยก็คือธาตุต่างๆในตารางธาตุเหล่านี้มันกำเนิดมาจากไหน ในคลิปก่อนนะครับ ผมได้เล่าเรื่องประวัติย่อของเอกภพไปแล้ว ซึ่งผมก็ได้เล่าไปคร่าวๆว่า หลังจากเอกภพได้ถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และในช่วงเวลาที่เอกภพมีอายุประมาณ หนึ่งคูณสิบ ยกกำลังลบสิบเอ็ด วินาทีเนี่ย พวกอนุภาคมูลฐานอย่างควาร์ก กลูออน และอิเล็กตรอน ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาครับ แล้วหลังจากนั้นตอนที่เอกภพมีอายุประมาณ สาม นาทีครับ อนุภาคมูลฐานเหล่านี้อย่างควาร์กและกลูออนเนี่ยก็ได้รวมตัวกันกลายเป็นโปรตอนและนิวตรอนครับ ณ จุดนี้นะครับ เราอาจจะถือได้ว่าธาตุแรกของเอกภพได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วครับ นั่นก็เพราะว่าโปรตอนหนึ่งตัวเพียงตัวเดียวเนี่ยก็กลายเป็นไฮโดรเจนแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเอกภพยังคงร้อนมากนะครับ อิเล็กตรอนยังไม่สามารถมารวมตัวกับนิวเคลียสหรือมารวมกับโปรตอนให้กลายเป็นอะตอมที่สมบูรณ์ได้ครับ ในช่วงเวลานั้นเราจะถือได้ว่านิวเคลียสของไฮโดรเจนได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ และในช่วงเวลานั้นนะครับ โปรตอนก็สามารถมารวมตัวกันได้บ้างแล้วนิดหน่อยนะครับ อย่างเช่นโปรตอนสองตัวเนี่ยมาจับตัวกันกลายเป็นนิวเคลียสของฮีเลียม หรือว่าโปรตอนสามตัวมาจับตัวกันกลายเป็นนิวเคลียสของลิเธียมครับ ในช่วงเวลานั้นเองเอกภพของเราเนี่ยจะมีนิวเคลียสของไฮโดรเจนเป็นหลักนะครับ แล้วก็จะมีนิวเคลียสของฮีเลียมและลิเธียมอีกนิดหน่อยนะครับ และเราอาจจะถือได้ว่านี่คือสามธาตุแรกที่ได้กำเนิดขึ้นมาในจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปตอนที่เอกภพมีอายุประมาณ สามแสนแปดหมื่น ปี ตอนนั้นเอกภพเริ่มเย็นตัวลงแล้วนะครับ แต่คำว่าเย็นตัวลงนี้ก็หมายถึง ตอนนั้นยังมีอุณหภูมิประมาณ สามพัน องศาเซลเซียส ทั่วทั้งเอกภพอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเอกภพมีอุณหภูมิหลายล้านองศาเซลเซียสครับ ดังนั้นการที่มันลดลงเหลือเพียง สามพัน องศาเซลเซียสเนี่ยก็ถือว่าเย็นตัวลงแล้วนะครับ แต่ถ้าเทียบกันในปัจจุบันนี้มันยังร้อนมากๆอยู่เลยครับ แล้วด้วยอุณหภูมิ สามพัน องศาเซลเซียสนี่เองครับ ก็เป็นอุณหภูมิที่เย็นพอที่จะทำให้อิเล็กตรอนมาจับตัวกับนิวเคลียส กลายเป็นอะตอมที่สมบูรณ์อะตอมแรกของเอกภพครับ ซึ่งเราก็ถือว่านี่เป็นช่วงเวลาที่อะตอมแรกในเอกภพถือกำเนิดขึ้นมาครับ และเราก็เรียกช่วงเวลานี้ว่า ยุคแห่งอะตอม และแน่นอนว่าอะตอมแรกๆในเอกภพนี้ก็คืออะตอมของไฮโดรเจน ฮีเลียม และลิเธียมครับ โดยที่ไฮโดรเจนเนี่ยจะมีสัดส่วนที่สูงมากๆนะครับ ส่วนฮีเลียมและลิเธียมจะเป็นธาตุที่มีสัดส่วนที่น้อยมากๆในเอกภพนี้ ลองนึกภาพดูสิครับ ตอนนั้นเอกภพของเรายังมีธาตุแค่สามธาตุเท่านั้น ก็คือไฮโดรเจน ฮีเลียม และลิเธียมเท่านั้น แต่ว่าเอกภพก็ยังคงมืดมิด มืดสนิท ยังไม่มีดาวฤกษ์เกิดขึ้นมาแม้แต่ดวงเดียวเลยนะครับ ยังไม่มีแหล่งกำเนิดแสงใดๆเกิดขึ้นมา แล้วเราก็เรียกช่วงเวลานี้ของเอกภพว่า Dark Age หรือยุคมืดของเอกภพ ซึ่งก็ตรงตัวนะครับ ยุคมืดก็เพราะว่ามันมืดไม่มีดาวสักดวงเลยครับ แล้วหลังจากนั้นอีกหลายร้อยล้านปี ในตอนที่เอกภพมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านปี ไฮโดรเจนที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศ ก็ได้เริ่มมารวมตัวกัน ได้ถูกบีบอัดจากความโน้มถ่วงจากมวลของมันเองนี่แหละครับ เมื่อมันรวมตัวกันมากๆ ทำให้เกิดความโน้มถ่วงมหาศาลมากขึ้น มากขึ้น ความดันก็มากขึ้น อุณหภูมิก็สูงมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งไฮโดรเจนสองตัวสามารถมารวมตัวกันได้ กลายเป็นฮีเลียมครับ หรือก็คือเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันขึ้นมาครั้งแรกในจักรวาลนี้ครับ และปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนี้เองก็ได้ทำให้เกิดดาวฤกษ์ขึ้นมาครับ และกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันนี่แหละครับ ก็ได้ปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในรูปของรังสี แสงสว่าง และความร้อนครับ หรือก็คือปฏิกิริยานี้ได้ให้กำเนิดดาวฤกษ์ดวงแรกของเอกภพขึ้นมาครับ และมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทั่วจักรวาลเลยครับ พลังงานจากนิวเคลียร์ฟิวชันมันจะเป็นแรงที่ผลักออกไปรอบทิศรอบทางเลยนะครับ ส่วนความโน้มถ่วงเนี่ยมันจะเหมือนกับแรงที่พยายามบีบอัดเข้าไปให้เจ้าพวกไฮโดรเจนเนี่ยมันยุบรวมกันนะครับ แล้วสองแรงนี้ก็ต้านกันอยู่ในสภาวะสมดุลทำให้ดาวฤกษ์ที่เกิดมาเนี่ยมีรูปทรงเป็นทรงกลมนั่นเองครับ โดยปกติแล้วโปรตอนจะจับตัวกันยากมากๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นประจุบวกด้วยกันทั้งคู่ พวกมันจะผลักออกจากกันด้วยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าครับ มันจะต้องมีปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่างที่ทำให้โปรตอนสองตัวเนี่ยถูกบีบอัดให้เอาชนะแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้ จนมายึดเหนี่ยวกันได้ในที่สุดนะครับ แล้วแรงที่ยึดเหนี่ยวกันนี้เรียกว่าแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มครับ แรงนิวเคลียร์อย่างเข้มมันจะเป็นแรงที่ทรงพลังมากๆ ทรงพลังที่จะทำให้โปรตอนสองตัวที่มีประจุบวกเหมือนกันยึดติดกันได้ แม้จะมีแรงแม่เหล็กไฟฟ้าคอยผลักออกจากกันก็ตาม แรงนิวเคลียร์อย่างเข้มสามารถเอาชนะแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้ครับ แต่แรงนิวเคลียร์อย่างเข้มเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ อนุภาคสองตัวจะต้องอยู่ใกล้กันมากๆครับ ถ้าอนุภาคสองตัวอยู่ห่างกันแล้ว จะมีแต่แรงแม่เหล็กไฟฟ้าครับ ที่คอยผลักพวกมันให้ออกห่างจากกัน ซึ่งนั่นก็จะเป็นสาเหตุมาจากโปรตอนมีประจุบวกเหมือนกันก็เลยผลักกันนั่นแหละครับ แรงแม่เหล็กไฟฟ้าตรงไปตรงมาไม่มีอะไรมากครับ ดังนั้นมันจะต้องมีปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่างที่เอาชนะแรงแม่เหล็กไฟฟ้าได้ ทำให้อนุภาคโปรตอนทั้งสองตัวเนี่ยมาอยู่ใกล้กันมากพอ จนเกิดแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มเพื่อยึดมันเข้าด้วยกันครับ นักวิทยาศาสตร์บางคนก็เปรียบว่าแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มเนี่ยก็เสมือนกับตีนตุ๊กแกครับ ถ้าอยู่ห่างๆแล้วอ่ะมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเอาตีนตุ๊กแกมาติดกันเมื่อไหร่เนี่ยมันจะติดแน่นเลยทีเดียวครับ ต้องใช้แรงเยอะมากในการดึงให้มันออกจากกันครับ ผมว่านึกภาพอย่างนี้ก็เข้าใจง่ายดีเหมือนกัน แล้วยิ่งธาตุหนักขึ้น มีโปรตอนมากขึ้น แรงแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะสูงขึ้นครับ มันยิ่งสามารถผลักโปรตอนที่จะเข้ามาเนี่ยให้ออกไปได้มากขึ้นครับ ได้แรงขึ้น ธาตุที่มีโปรตอนเยอะๆ ก็จะต้องใช้แรงดันที่สูงมากๆ มหาศาลมากๆ ที่จะเอาโปรตอนใหม่เข้ามารวมตัวเข้ามาเพิ่มได้ครับ แรงดันที่มากมายขนาดนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ที่ไหนบ้าง ที่หนึ่งที่เกิดขึ้นได้ครับก็คือที่ใจกลางดาวฤกษ์ นิวเคลียร์ฟิวชันเนี่ยจะทำให้เกิดธาตุหนักขึ้นมามากมายเลยครับ อย่างเช่นไฮโดรเจนสองตัวได้มาฟิวชั่นกันกลายเป็นฮีเลียมที่เป็นธาตุที่หนักขึ้นครับ แล้วพอไฮโดรเจนหมดฮีเลียมก็สามารถมาฟิวชั่นกันได้ กลายเป็นคาร์บอนที่มีโปรตอนหกตัวครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนไปถึงธาตุเหล็กที่มีอะตอม ยี่สิบหก ตัวครับ แล้วธาตุเหล็กก็คือธาตุที่ไม่สามารถเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันได้อีกต่อไปเลยนะครับ ไม่ว่าดาวฤกษ์ดวงนั้นจะมีขนาดใหญ่เท่าไหร่ก็ตาม หรือก็คือตอนที่เอกภพถือกำเนิดมานะครับ ธาตุที่เกิดมาด้วยก็จะเป็นธาตุง่ายๆ อย่างเช่นไฮโดรเจน ฮีเลียม และลิเธียม แต่เมื่อดาวฤกษ์ได้ถือกำเนิดมาแล้ว ที่ใจกลางดาวฤกษ์นั้นสามารถทำให้เกิดธาตุที่หนักขึ้น ธาตุใหม่ๆขึ้นมาได้ครับ ธาตุใหม่ๆเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ฮีเลียม จนไปถึงธาตุเหล็กเลยครับ ธาตุหนักต่างๆ จนไปถึงธาตุเหล็กเนี่ยก็ได้ถือว่าถือกำเนิดขึ้นมา เพราะว่าดาวฤกษ์นี่แหละครับ ดวงอาทิตย์ในระบบสุริยะของเราในตอนนี้นะครับ ก็กำลังเปลี่ยนไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียมอยู่ตลอดเวลา แล้วอีกประมาณ ห้าพัน ล้านปีข้างหน้านะครับ ไฮโดรเจนก็จะหมด ดวงอาทิตย์ก็จะเปลี่ยนเป็นฟิวชั่นด้วยฮีเลียมแทน ซึ่งฮีเลียมก็จะฟิวชั่นกันกลายเป็นคาร์บอนนะครับ ณ เวลานั้นนะครับ ดวงอาทิตย์จะได้กลายเป็นดาวยักษ์แดงเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็ได้เผาไหม้โลกให้กลายเป็นฝุ่นอวกาศไปแล้วล่ะครับ ถ้าใครอยากเห็นปรากฏการณ์ฮีเลียมฟิวชั่นเป็นคาร์บอนที่ดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยครับ ก็ต้องหาทางย้ายออกจากดาวโลกให้ได้ก่อนนะครับ ในบางข้อมูลก็บอกว่า ชีวิตดวงอาทิตย์ในบั้นปลายเนี่ยมันน่าจะสามารถสร้างธาตุได้ถึงแค่ไนโตรเจนเท่านั้นนะครับ นั่นก็เพราะว่ามวลของมันไม่ได้มีมากพอที่จะสร้างแรงบีบอัด สร้างแรงดันจนไนโตรเจนเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันกลายเป็นธาตุที่หนักขึ้นได้ครับ แต่ถึงยังไงแล้วไม่ว่าจะเป็นดาวฤกษ์ที่ใหญ่มากที่สุดในเอกภพก็ตามนะครับ มันก็สามารถสร้างได้แค่ถึงธาตุเหล็กเท่านั้น ซึ่งธาตุเหล็กเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของตารางธาตุในปัจจุบันเลยนะครับ แล้วธาตุอื่นๆเนี่ยมันเกิดจากปรากฏการณ์อะไรล่ะ ตอนที่ดาวฤกษ์ใช้เชื้อเพลิงจนหมดแล้วนะครับ มันจะเหลือแต่เหล็กที่ฟิวชั่นต่อไม่ได้ มันก็จะเกิดความไม่เสถียรนะครับ ไม่ได้มีปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่สร้างแรงดันออกไปสู้กับแรงโน้มถ่วงแล้วนะครับ ดังนั้นดวงดาวก็จะหดตัวลงจากแรงโน้มถ่วงครับ แล้วปรากฏการณ์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับมวลของดาวฤกษ์เลยครับว่ามันจะกลายเป็นดาวแคระขาว ดาวนิวตรอน หรือว่าจะกลายเป็นหลุมดำครับ ดาวนิวตรอนก็คือดาวที่มีความหนาแน่นสูงมากๆ มันได้บีบโปรตอนกับอิเล็กตรอนให้รวมกันกลายเป็นนิวตรอนได้ โดยดาวนิวตรอนเพียงหนึ่งช้อนชาเนี่ยมันสามารถมีมวลได้มากถึงพันล้านตันเลยทีเดียวครับ ส่วนดวงอาทิตย์ของเราเนี่ยมันเป็นดาวฤกษ์ขนาดกลางไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เมื่อมันหมดอายุขัยแล้ว มันจะกลายเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์ แล้วค่อยกลายเป็นดาวแคระขาวในบั้นปลายครับ แต่สำหรับดาวฤกษ์ขนาดใหญ่ เมื่อมันหมดอายุขัย มันจะกลายเป็นซูเปอร์โนวา แล้วหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นดาวนิวตรอน หรือไม่ก็หลุมดำครับ แล้วการเกิดซูเปอร์โนวานี่แหละครับ ที่มันได้สร้างพลังงานมหาศาลมากๆ มันมีรังสีแกมมาพลังงานมหาศาลถูกปล่อยออกมา แล้วรังสีแกมมาพลังงานมหาศาลเนี่ยครับ มันก็สามารถพุ่งเข้าไปชนกับธาตุเหล็กบางส่วนได้นะครับ ทำให้ธาตุเหล็กนั้นเกิดการแตกตัวโปรตอนกระจายออกไปครับ แล้วโปรตอนก็สามารถไปรวมกับธาตุหนักอื่นๆได้ อย่างเช่นไปรวมกับธาตุเหล็กได้ เพราะว่าการเกิดซูเปอร์โนวาเนี่ยมันมีพลังงานมหาศาลมาก มันสามารถทำให้โปรตอนเนี่ยไปรวมกับธาตุอื่นๆได้ครับ กลายเป็นธาตุที่หนักขึ้นครับ แล้วจากข้อมูลที่ผมไปเจอมาก็บอกว่าปรากฏการณ์ซูเปอร์โนวาเนี่ยจะสามารถสร้างธาตุได้หนักมากถึงเซอร์โคเนียมที่มีเลขอะตอม สี่สิบ หรือมีโปรตอน สี่สิบ ตัวนั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าธาตุที่หนักกว่านี้เนี่ยจะต้องใช้กระบวนการอื่นครับซูเปอร์โนวาเอาไม่อยู่นะครับ กระบวนการถัดไปที่จะทำให้เกิดธาตุที่หนักกว่าเซอร์โคเนียมเนี่ยจะต้องพึ่งพาดาวฤกษ์รุ่นที่สองเป็นต้นไปครับ หลังจากที่ดาวฤกษ์รุ่นแรกได้หมดอายุขัยลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนบิวลาดาวเคราะห์หรือว่าจะเป็นซูเปอร์โนวาเนี่ยมันก็ได้ปล่อยธาตุต่างๆออกมาฟุ้งกระจายไปในจักรวาลครับ ซึ่งก็รวมถึงไฮโดรเจนปริมาณมหาศาลด้วยครับ แล้วไฮโดรเจนเหล่านั้นก็จะรวมตัวกันจากแรงโน้มถ่วงของมันเองทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันกลายเป็นดาวฤกษ์รุ่นใหม่ต่อไปครับ แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปในดาวฤกษ์รุ่นที่สองนี้ก็คือ ตอนนั้นเอกภพไม่ได้มีแค่ไฮโดรเจน ฮีเลียม และลิเธียมเหมือนดาวฤกษ์รุ่นแรกเลยนะครับ แต่ว่ามันได้มีธาตุหนักๆมากมายกระจายอยู่เต็มอวกาศนะครับ แล้วธาตุหนักๆเหล่านั้นก็สามารถไปอยู่ในศูนย์กลางของดาวฤกษ์ได้เช่นกันครับ แล้วปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่ใจกลางดาวฤกษ์มันจะทำให้เกิดนิวตรอนอิสระพลังงานสูงออกมาครับ ซึ่งนิวตรอนอิสระพลังงานสูงเนี่ยมันสามารถไปรวมกับนิวเคลียสของธาตุหนักอื่นๆได้ครับ แล้วแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนเนี่ยก็จะเปลี่ยนนิวตรอนตัวนั้นให้กลายเป็นโปรตอน แล้วมันก็จะเปลี่ยนเหล็กให้กลายเป็นโคบอลต์ได้ครับ แล้วถ้ามันได้รับนิวตรอนเพิ่มขึ้นมาอีก กระบวนการเดียวกันนี้ หรือว่าแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนเนี่ยก็จะเปลี่ยนโคบอลต์ให้กลายเป็นนิกเกิล แล้วถ้ามันได้รับนิวตรอนเพิ่มอีก มันก็จะกลายเป็น copper ต่อไปครับ กระบวนการนี้ก็จะทำให้ที่ใจกลางดาวฤกษ์รุ่นที่สองเป็นต้นไปเนี่ยสามารถสร้างธาตุที่หนักกว่าธาตุเหล็กได้ครับ และในข้อมูลที่ผมไปเจอมาก็บอกว่ากระบวนการนี้จะสามารถสร้างธาตุได้ถึงธาตุบิสมัทที่มีโปรตอนสูงถึง แปดสิบสาม ตัวเลยทีเดียวครับ แต่ว่าธาตุที่หนักกว่านี้เนี่ยกระบวนการนี้ไม่น่าสร้างได้ จะต้องใช้กระบวนการอื่นนะครับ กระบวนการถัดไปเลยก็คือการรวมตัวกันของดาวนิวตรอนครับ ดาวนิวตรอนสองดวงเมื่อเข้าใกล้กันเนี่ยมันจะโคจรรอบกันและกัน แล้วก็พุ่งชนกัน และท้ายที่สุดมันก็จะหลอมรวมกลายเป็นดาวดวงเดียวครับ ซึ่งปรากฏการณ์นี้จะทำให้เกิดการระเบิดขนาดใหญ่ และปลดปล่อยพลังงานมหาศาลมากๆออกมาเลยนะครับ และปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่ากิโลโนวาครับ และพลังงานที่มหาศาลขนาดนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็คำนวณได้ว่ามันจะสามารถสร้างธาตุที่หนักได้มากถึงพลูโตเนียม หรือธาตุที่มีเลขอะตอมสูงถึง เก้าสิบสี่ เลยทีเดียวครับ แต่ในบางข้อมูลก็บอกว่ามันอาจจะสร้างได้แค่ยูเรเนียมเท่านั้น หรือก็คือธาตุที่มีเลขอะตอม เก้าสิบสอง ครับ ไม่ได้ถึงพลูโตเนียม แต่ไม่ว่าข้อมูลไหนจะถูกต้องนะครับ เลขอะตอม เก้าสิบสี่ กับเลขอะตอม เก้าสิบสอง ก็ถือว่าใกล้กันมากครับ ผมถือว่ามันก็อยู่ใน error ที่รับได้ หรือว่าปรากฏการณ์นี้ก็สามารถสร้างธาตุที่หนักได้ประมาณนี้นั่นแหละครับ แล้วปรากฏการณ์การเกิดธาตุหนักๆ จากเหตุการณ์กิโลโนวาเนี่ยก็ถูกยืนยันแล้วนะครับว่าเกิดขึ้นจริงได้ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์มากมายหลายกลุ่มจากหลายช่วงเวลานะครับ สามารถสังเกตเห็นปรากฏการณ์กิโลโนวาได้หลายครั้งนะครับ แสงสว่างมันจ้ามาก ถึงแม้ว่ามันจะเกิดในกาแล็กซีอื่นก็ตาม แสงสว่างก็สามารถส่องมาถึงโลกให้เราสามารถตรวจจับมันได้ครับ แล้วกระบวนการการเกิดธาตุต่างๆเนี่ย มันจะส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในช่วงที่เฉพาะเจาะจงออกมานะครับ ทำให้นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์เนี่ยสามารถรู้ได้ว่ากิโลโนวาที่สังเกตได้นั้น มันมีธาตุอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง อย่างเช่นในปี สองพันสิบสาม นะครับ มีนักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ที่ชื่อว่าอีโดเบอร์เกอร์ได้ตรวจพบปรากฏการณ์กิโลโนวาในกาแล็กซีอื่น แล้วเขาก็พบว่ามันได้มีทองคำ แพลตินัม ยูเรเนียม เกิดขึ้นจำนวนมากในปรากฏการณ์นั้นครับ โดยทองคำที่เกิดขึ้นเนี่ยมีมวลมากกว่าโลกทั้งใบเสียอีกนะครับ แต่เราคงไม่สามารถขับยานไปเอาได้นะครับ มันอยู่ห่างไปหลายล้านปีแสงเลยทีเดียว เราคงทำได้แค่ปล่อยให้มันกลายเป็นทองคำที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศต่อไปครับ หรือไม่ก็ให้มันไปรวมกับธาตุหนักอื่นๆ จนกลายเป็นดาวเคราะห์ที่มนุษย์ต่างดาวจะสามารถไปทำเหมืองทองที่นั่นได้ครับ แล้วการค้นพบแบบนี้ก็มีอีกหลายครั้งมากมายนะครับ และมันก็ได้ยืนยันทฤษฎีการเกิดธาตุหนักจากปรากฏการณ์กิโลโนวาว่าถูกต้องครับ ส่วนธาตุที่เหลือในตารางธาตุหรือธาตุที่หนักกว่ายูเรเนียมหรือว่าพลูโตเนียมเนี่ยยาวไปจนถึงธาตุโอกาเนซอนที่มีเลขอะตอม หนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ มันเป็นธาตุที่หนักมากๆ หนักเกินกว่าที่จะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติใดๆในเอกภพนี้จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นมาได้ครับ แต่ธาตุเหล่านี้ก็คือธาตุที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์นะครับ เทคโนโลยีของมนุษย์ที่ทำแบบนี้ได้ก็อย่างเช่น เครื่องเร่งอนุภาคนะครับ ที่สามารถสร้างพลังงานได้สูงพอที่จะรวมโปรตอนให้เกิดเป็นธาตุที่หนักขึ้นได้ครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ เรายังไม่สามารถสร้างธาตุที่หนักกว่าโอกาเนสซอนได้นะครับ เรายังไม่สามารถรวมโปรตอนให้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ตัวได้ครับ เพราะว่ามันไร้เสถียรภาพเกินกว่าที่จะเกิดขึ้นมาได้ ตารางธาตุของเราเลยจบแค่นี้ครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับว่านี่มันเป็นเพียงแค่เทคโนโลยีปัจจุบันเท่านั้น ไม่แน่ว่าในอนาคตนักวิทยาศาสตร์อาจจะหาวิธีสังเคราะห์ธาตุรูปแบบใหม่ๆ โดยใช้วิธีใหม่หรือว่าใช้พลังงานที่สูงขึ้นได้ ใช้เครื่องเร่งอนุภาคที่ใหญ่ขึ้น เราอาจจะสามารถสร้างธาตุที่มีจำนวนโปรตอนมากกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ขึ้นมาก็ได้ในอนาคตครับ แต่มันยังไม่จบแค่นี้ครับ มันยังมีธาตุอีกสามธาตุที่มีความพิเศษนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือโบรอน เบริเลียม และก็ลิเธียมบางส่วนครับ นั่นก็เพราะว่าสามธาตุนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากวิธีที่เล่ามาทั้งหมดครับ อย่างฮีเลียมเวลามันฟิวชั่นกันเนี่ย มันจะกลายเป็นคาร์บอนเลยครับ โดยมันจะข้ามโบรอน เบริเลียม และก็ลิเธียมไปเลยครับ แต่ถ้าจะพูดให้มันเฉพาะเจาะจงอีกนิดนึงก็คงจะบอกได้ว่า ในกระบวนการฟิวชั่นของฮีเลียมเนี่ย มันจะทำให้เกิดเบริเลียมขึ้นมานะครับ แต่ว่าเบริเลียมนั้นมันก็จะเปลี่ยนเป็นคาร์บอนอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งวิธีการการเกิดธาตุโบรอน เบริเลียม และก็ลิเธียมบางส่วนในเอกภพนี้ นักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่าเกิดจากเหตุการณ์ซูเปอร์โนวาครับ ตอนที่ซูเปอร์โนวาได้เกิดขึ้น มันได้มีนิวตรอนอิสระพลังงานมหาศาลมากมายนะครับ ได้พุ่งชนกับธาตุที่หนักกว่า อย่างเช่นธาตุออกซิเจน ให้แตกตัวออกมากลายเป็นธาตุที่เล็กกว่า อย่างโบรอน เบริเลียม และก็ลิเธียม นั่นเองครับ คราวนี้ธาตุที่เล็กกว่าเกิดจากนิวเคลียร์ฟิชชันแล้ว ไม่ใช่นิวเคลียร์ฟิวชันแบบที่ใจกลางดาวฤกษ์นะครับ แล้วกระบวนการทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาเนี่ย มันก็ได้ทำให้เกิดธาตุต่างๆมากมายขึ้นในจักรวาลของเราครับ แล้วธาตุเหล่านี้ก็ได้กระจายไปทั่วจักรวาล แล้วมันก็ได้จับตัวกลายเป็นสสารต่างๆด้วยพันธะเคมี แล้วมันก็ได้กลายเป็นทั้งดาวฤกษ์ ดาวเคราะห์ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นได้ครับ จะเห็นได้ว่า ดาวฤกษ์ได้ให้กำเนิดคาร์บอน ออกซิเจน ไนโตรเจน แคลเซียม ฟอสฟอรัส ที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของการสร้างสิ่งมีชีวิต คาร์ลเซแกนเลยเคยพูดว่า We are made of stardust หรือก็คือพวกเราล้วนเกิดมาจากธุลีของดวงดาว นั่นแหละครับ และคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจน ก็สามารถประกอบกันได้เป็นกรดไขมันโอเมก้าสามได้เหมือนกันนะครับ พวกมันก็คือธุลีดวงดาวที่เราหากินได้จากปลาครับ ถ้าเรากินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละสองมื้อ ธุลีดวงดาวเหล่านี้ก็สามารถช่วยบำรุงสมองเราได้ แต่ถ้ากินปลาไม่เพียงพอ ผมก็จะแนะนำให้ใช้ Omega-3 Norway Daily ของ Clarity ครับ เรารู้ว่าการกินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละสองมื้อ จะทำให้เราได้กรดไขมัน Omega-3 ที่เพียงพอต่อการบำรุงสมองให้สมองของเราสุขภาพดีนะครับ แต่ในบางครั้งผมก็กินปลาได้ไม่บ่อยขนาดนั้น ผมก็เลยใช้ตัวช่วย Omega-3 Norway Daily ของ Clarity เนี่ยแหละ ที่มันเป็นน้ำมันปลาบริสุทธิ์จากประเทศนอร์เวย์นะครับ บรรจุไว้ใน softgel ขนาดเล็ก ไร้สารประหลอดกินง่ายครับ กินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นคาวปลาเลยครับ มันเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับ ถ้าเรารู้ตัวว่าเรากินปลาน้อยเกินไป สั่งซื้อได้แล้วตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ แต่ถึงยังไงแล้วคำว่าอาหารเสริมก็คืออาหารเสริมนะครับ เสริมในส่วนที่ขาด อย่าละเลยอาหารหลักล่ะ อย่าใช้อาหารเสริมเป็นอาหารหลักก็แล้วกันนะครับ มีสมมติฐานหนึ่งได้บอกว่า สิ่งมีชีวิตบนโลกเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในเอกภพนี้เลยก็ได้นะครับ แม้ว่าโลกจะเพิ่งถือกำเนิดมาเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่แล้ว ในขณะที่เอกภพมีอายุประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ล้านปี แต่ก่อนหน้าที่โลกจะถือกำเนิดขึ้นมานะครับ เอกภพนี้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาไม่ได้ก็ได้ นั่นก็เพราะว่าส่วนประกอบสำคัญต่างๆ อย่างเช่น คาร์บอน ออกซิเจน ไนโตรเจน แคลเซียม และฟอสฟอรัสเนี่ย มันยังมีจำนวนไม่มากพอในเชิงสถิติ ที่จะทำให้พวกมันสามารถจัดเรียงตัวกันจนเกิดสิ่งมีชีวิตได้ครับ หรือก็คือตั้งแต่เอกภพได้ถือกำเนิดมา กว่าที่เอกภพเราจะมีจิ๊กซอว์ มีทรัพยากรเพียงพอที่จะทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตได้เนี่ย ก็ตอนที่เอกภพมีอายุราวๆ หนึ่งหมื่น ล้านปีนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าจิ๊กซอว์ยังน้อยอยู่ครับ ในตอนที่ดาวฤกษ์ดวงแรกถือกำเนิดขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นเอกภพน่าจะมีอายุประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านปี ธาตุหนักต่างๆยังไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีนะครับ มันจะต้องใช้เวลาอีกหลายพันล้านปีในการฟิวชั่นจนเกิดธาตุเหล็ก แล้วก็ต้องรอจนกว่ามันจะหมดอายุขัย เกิดซูเปอร์โนวา แล้วธาตุต่างๆถึงจะเริ่มกระจายออกสู่อวกาศ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้สามารถกินเวลาได้หลายพันล้านปี จนไปถึงหมื่นล้านปีเลยครับ เราอาจจะต้องรอให้ดาวฤกษ์ได้ถือกำเนิดขึ้นมา แล้วก็หมดอายุขัยไปประมาณสองรุ่น ซึ่งน่าจะกินเวลาประมาณหมื่นล้านปี กว่าที่เอกภพของเราจะมีธาตุหนักมากพอในเชิงสถิติที่จะสร้างระบบดาวที่เหมาะสมที่จะให้สิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้น และดาวเหล่านี้ก็จะต้องมีจำนวนที่มากพอ ที่ว่ามันจะมีความน่าจะเป็นความบังเอิญที่ธาตุเหล่านี้จะได้บังเอิญจับตัวกันในรูปแบบที่ซับซ้อน จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตแรกๆในเอกภพได้ สิ่งมีชีวิตบนโลกอาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกในเอกภพนี้ และมนุษย์อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเผ่าพันธุ์แรกเผ่าพันธุ์เดียวในกาแล็กซี่นี้ก็ได้ครับ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่สมมติฐานเท่านั้นนะครับ แถมสมมติฐานนี้ก็ไม่ค่อยฮิตสักเท่าไหร่ด้วย มันยังมีข้อโต้แย้งได้อีกมากมาย ฟังเอาสนุกๆให้รู้ไว้ก็น่าจะเพียงพอครับ และถึงแม้ผมจะบอกว่าปัจจุบันเอกภพของเราได้ให้กำเนิดธาตุหนักมากมาย จนสามารถเกิดสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนได้แล้ว แต่จริงๆแล้วจากการสำรวจที่เรารู้ในตอนนี้นะครับ เราพบว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสสารที่เรามองเห็นได้ในเอกภพนี้เป็นไฮโดรเจนครับ แล้วก็เป็นฮีเลียมอีกประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนธาตุที่หนักกว่านี้เนี่ยมีสัดส่วนเพียง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่างั้นเราก็สามารถเล่นแร่แปรธาตุสร้างทองคำที่มีเลขอะตอม เจ็ดสิบเก้า ได้นะสิ แค่เราเอาโปรตอนมารวมกันให้ได้ เจ็ดสิบเก้า ตัว เราก็ได้ทองคำแล้ว ตามทฤษฎีเรื่องนี้ก็เป็นไปได้ครับ แต่ในทางปฏิบัตินั้นยากมากๆครับ มันจะต้องใช้พลังงานมหาศาล และเวลาอีกไม่น้อยเลยครับ เราพบว่าการจะสร้างทองคำเพียงหนึ่งอะตอมนะครับ มันใช้เวลาหลายสิบนาที จนถึงหลายชั่วโมงเลยครับ ดังนั้นถ้าจะให้พูดถึงการสร้างกำไร การสร้างรายได้จากการสร้างทองคำเนี่ย เรื่องนี้ขาดทุนยับเยินครับ เรารู้ว่าทองคำหนึ่งกรัมเนี่ย มันประกอบไปด้วยล้าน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 อะตอมเลยนะครับ ดังนั้นการสร้างทองคำหนึ่งกรัมด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันจะใช้เวลาล้าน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 ชั่วโมงเลยทีเดียว หรือก็คือหลายล้านล้านล้านปีเลยครับ ซึ่งยาวนานกว่าอายุเอกภพในปัจจุบันไปหลายเท่าเลย ผมคิดว่าถ้าจะสร้างทองคำแบบนั้น เราไปขุดเหมืองที่กาแล็กซี่อื่น ยังดูมีอนาคตมากกว่าเลยมั้งครับ แล้วนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของการกำเนิดธาตุต่างๆในตารางธาตุของเอกภพเราครับ ว่าธาตุในตารางธาตุเหล่านี้ถือกำเนิดมาได้ยังไงครับ แล้วขอประชาสัมพันธ์หน่อยครับ ในตอนนี้ผมมีรายการใหม่ที่ไปทำให้กับช่องเรียวนะครับ เดี๋ยวลิงก์ของช่องเรียวผมจะทิ้งไว้ในคอมเมนต์นะครับ โดยรายการนี้ผมกับน้องพลจากช่องเซซายจะมาพูดคุยเรื่องวิทยาศาสตร์กันแบบติสติสนะครับ ชื่อรายการว่า Scientist ติสแตก สามารถไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ไปติดตามกันเยอะๆ ไปสร้างยอดวิวเยอะๆ เขาจะได้จ้างผมต่อไปนานๆครับ แล้วใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป แล้วถ้าอยากฟังหัวข้ออะไรเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ อวกาศ เทคโนโลยี หรือว่าวิวัฒนาการก็สามารถคอมเมนต์บอกเราด้านล่างเลยนะครับ เราก็จะเอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆไปนั่งคิดไปคิดหัวข้อกันด้วยครับ และใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่ด้านล่างเลยครับ มันจะเป็นการขอบคุณมากๆเลย แล้วค่าสนับสนุนของเพื่อนๆทุกคนก็จะกลายเป็นค่ากาแฟค่าอุปกรณ์ หรือว่าค่าข้าวให้กับทีมงานคนช่างสงสัย ตอนที่ตัดคลิปกันดึกๆ หรือว่าตอนที่คิดคอนเทนต์กันดึกๆดื่นๆข้ามวันข้ามคืนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ